เมื่อเมื่อ
นี่ท่านผู้ชม
เมืองขึ้น
ปิ้งปลาสดๆผสม
ก็คือเจ้า
ผักหอมผักเหี่ยม
โอ้ยกูปิ้งยัน
นี่
ยาละวะนึงยันมวยกูอยากน้ำเอือนมา
มีมะเขือมี หอมเนาะหอมปลอมหอม บัว
จอดักกูมามันอาท
กินอยู่ริมอันนี้เลยเนี่ย
ลูกกระโซนก็กดน้ำมือ อัดหมดนิด เมกัถอนลงนั้น ที่เราไม่ใช่งานเลยอมปีกดยัดซาครับทันเลย
ปิ้งปลา
ไหนถึงหยอกไอ้ว่ามือรวมเนี่ยยันนี่เนี่ยเฮียร้องไอ้โซจะงาน
มัดจับลาได้มัด
แคมน้ำเลย
น้ำเนี่ย
ย้ำมันนะ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปัญหามีเหรอ
ขนาดนี้
การมีวะ
คนน้ำเลยพี่การ
ทำการนี่ อุ้ย
จี้วะอะไร
เฮ้ยน้องมิด แล้วปลาในหลบโอ้
ปลาอย่างปลาลาดอ่ะ
ปลาลาด
โอ้ปลาลาด
อ๋อปลาที่บอกกินมันกินกัน
ประหลาดป่ะ
ปลาลาดนะพี่น้อง
น้อยนิด
คักสุดเนาะ
แจมแจม แจม
กินแคมน้ำอะไรได้เนี่ย
อุ่นเนาะ
มัดมือเอ๊ะจะเปลี่ยนการการเลยโอ้ยพี่ลูกเก่งใจแน่นของโอ้ยนี่ยังไม่ได้ นี่ถึง
ไปดี อยู่กับเฮาคือเก่าพี่น้อง นี่มานี่มานี่เฮามา มาป้า
จึ๊บ
นี่ปิ้งปลา
เราจะมีพุทธ
หาปลา
ข้าเดินขาไม่มีเลย
เวอร์ชันทับเวอร์ชันทับเลยเนี่ย
เฮ้ยหยดคืนเลย
ที่บาดตู้แล้ว
มีป่า เวอร์ชันทับใส่ผักหอม
แต่มันยา
ปลาน้ำแบง
มันเหมือนลงก็เดี๋ยวโลกเลยเขาเมื่อเราแบบเมื่อเลย
น้ำแบงเมืองหุ่นเนาะ อุดมไซ
จะมัดหยอไข่มันเสีย
นานแม็ก
แล้วหีบฮอตเท่มือนั่งไหนเนี่ยเท่เปียกเท่แป้งหนัวได้เว้ย
ก็ดีป่ะ
อืม
ก็ได้ในอันในถามมา
คนเยอะมาคุย
บอก
บรรยากาศโคตรดีพี่น้อง
หยับหยับหยับ
เสียปังอ่ะหลงอ่ะมึงเอง
นายนายนายพี่นาย
ไม่ใช่ย้อนย้อน
นายพี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
รูดรูดรูดเนื้อเต้งของไอ้มัน
เนี่ย
ทีมมัน
ปลาผงมาจากเต้เต้ของเลย
เออ
มิกมิกยืดลงนี้แหละปิ้งเลย
ของจิ้นคงคงเจ้าไว้
นี่
หมดปืนเห็นไหมหมดปืนนี่ก็
เมื่อครั้งนี้เมื่อ
เอาไปยิงเอาเนาะดำยิง
มันจะอมสดมาได้กันนี่เนี่ยอมแมงมาได้ ของกองแกอมแมงมาเป็นเลย
เล็กแมงว่ะ
ก็กดมารุดการอะไรเนี่ย
ลงหนกตุกหนุ่ม
เตะจะนี่มาเด้
ใส่แหลมยิงเอาเนาะพี่น้อง
คงอัดลำ
นี่ผู้ดำ ยังไงหนาวอ่ะ
หนาว เขาเขาละอุ่นเด้อ
เนี่ยอ้น
เออมาละหนาว
กองนี่ขึ้น
อ๋ออ๋ออ๋อ
นี่เนาะอาวุธที่ไปดักยิงเอาพี่น้อง
ใครครับคนคนเตียมัดหน่อย ก็ระเบียกมันจะ
นี่ลำโพงลำโพงมาฟังเพลงก่อน
ดีโดมาดีโด คุณตุลาตีคือเรา
ต้มก็เลยเบรกกันสิ้นเธอเพิ่มมันซ่าหลุดแน่ใส่กับเดียบเราใครเลย ผมก็ไม่หมดก็เลยกูต้องรักเพื่อ หมดเลยไอ้หมดฉีหมดก้อนเลยกับต้อง
เตะมันด้วยไหนคนดูไม่ป้องขายตุลาตีคือเรา
เอามากันหลายคนด้วยเนี่ย
แต่ก็คนละ
แต่ก็คนมากันเต็ม
ที่ไหนพอน้องเหมือนเอื้อกอ่ะ
เต็มเลยนี่ สับสิกินเนาะมันเนาะ
บัง
กินแก้วกับแก้วกับเหล้าเนาะเหล้าขาวเนาะ นี่
แกง
ข่าวไปนอกเนี่ย
เอากับข้าวเอา เอาข้าวเอาน้ำมาพร้อมนี่ นี่เนาะ นี่ อันที่ซื้อขวดเบียร์เนี่ยโมเมนโมเมนเบียร์เลยเหล้า
เบียร์มันบกเข้ากับ
บกเข้ากับอันนี้เนาะ นี่พอครัวประจำ
บาง
ซีซีเฮ็ดอย่างก่อนนี่
แกง
แกงเหรอ
แกงส้ม
แกงส้ม
เขาว่าจังไดเลี้ยม
อด แกงภาษากระมูว่าอย่างก่อนว่าอย่างไร
ภาษากระมูนะ
เออ
ของเหรอวะ
ของหวา
ของ
คองละวะ
อันนั้นอันนั้นของเทียมอันนั้นน่ะ
โอ้ของเดียว ของเนาะแกงปลาขึ้นมาคอง
ของ
เหลือนี่ละของปอกแล้วมัดเราเนี่ย
อ่าไอ้บักบัด ของตอนไอ้ลูกบัด ก็จะอึก ขายเขตได้
này cả cả
บรรยากาศโคตรดีเลย
ยากจ่อการเหลียงมาโอ้ย
ใส่ยังไงนี่
ปลาน้ำ อันนี้ปรากฏ
ใช่ปรากฏ
บักมี
ด้วยนะก็บัตเต็มเต็มเรื่อย
ยังบ่ใหญ่ปานใด
ตัวน้อยตัวน้อย
ปกติก็มาตลอดหรอ
โดนโดนเธอนึง
โดนเธอนึงเนาะ
มาละ
ที่พอต้องอ้างคอเชิงพอเนี้ย
พอได้ซุ่มแซวเนาะ
ซอกโอ้มวยแข่งคอเทียนก็รู้
โอ้ยอุณหภูมิลดรับคือเลย
ทำขี้เยอะโอเค
เออพี่น้องตัวนี้ก็ สุกแล้วได้เนี่ย สามสี่ปิ้งเนี่ย พี่น้องเกี่ยงข้าวมาพร้อมแล้วอันนี้น่าจะเป็นใบมะยม มากับปลาพี่น้อง นี่ โคตรสุดเลย คักสูดเลย ปลาปลานิลเลย ปลานิลธรรมชาติเลย
แม่นแล้วอากาศน้ำคุณเม็ดเนี่ยวิ่งเห็นได้หรือหนักกล้าไม่ต้องเรียนอักมูล
นะ คักสุดแล้วนี่
เบอร์สิบเอ็ด เปิดกล้องป่าแล้วมันไหนเยี่ยงเอากูกูมึงกูมึง
ใส่ใบเอี่ยวส้มป้อยเนาะ
ปล่อย
ส้มป้อย ปล่อยลงใส่หม้อแล้วล่ะ
นี่แหละลงใส่หม้อแล้วใส่
สุดท้ายลงใส่
เกียมสิกินเลย
อืม
เกียมสิลงท้องเนาะ
เหล้าติ
เอาเหล้ามาเย็นไหมเลียม
เจอหน่อยค่อยเย็นก็ได้
โบกจากโบก
แก้หนาวอ่ะ
จากโบกมาแก้หนาว
วินหัวเลยสวย
เอาแก้น้ำเขาหันคูณ ถึงนั่น
เราตอนนี้น้ำก็เดือดละ พอครัวเสียมก็เสียนั้นลงเนาะ เอาป่าลงพี่น้อง
ลงหมอลงหมอ จากห้านาที ก็ลงท้อง
แกงลาเปื่อยแล้วปลาน้อย
ก็อาจจะขัดรถมือสมองตี
ของแซ่บของแซ่บ
ซันโรส
เนี่ยมันก็มี
คักแน่
โอ้หนาวไว้ตี
ปลาอยากลายพ้นเนาะ น้ำบริน้อยปลาอยากลาย
คันมันหน้าตา
น้ำน้อยตี
น้ำน้อยอ่ะ
ติดที่มันหน้าตาบดีที่มันมาเซฟ
ผู้ใดยังมาคล้องเอาไม้แถวนี้เด้อ
เกี่ยวย่างเหลืองหน้าตาแต่งกินเนี่ย
หน้าตาอย่างเฮีย
มาริโอได้เห็ดเขาอัน
มาเลยโอ้เมาแล้วเหรอ
จากไหนไม่ได้กินเลยจากไหนไหนเบิ่งมอเลย
สีล่มว่ะ
ยำจุกเอ็ดอมเนี่ยยำ โอ้เท่แน่หมูเหมือนเติบเลยนะ เดี๋ยวกะบอกลุ้มมายำเมื่อไหน
นี่พี่น้องโอ้ย สดสดเนาะ
ของแซ่บ
แซ่บสด
เนี่ยของแซ่บมันตัวนี้นะปรากฏเนี่ยนะ
ปรากฏว่าหมดก้อนมัว น้ำลายไหลใช่แล้วเนาะ ที่กินเหล้าอะไร
นี่แหละ
ข้าวเหนียวเย็นๆเนาะโมฮ้อนเลยนะ
บ้านเฮามันก็คือบ้านเฮานั่นแหละ
คือบ้านไผ่ดอกเนาะ
บ้านเฮาก็ซ้ำบ้านเฮาดิ
บ้านเฮามันต้องเยอะมันเนี่ย
มันเฮามันต้องเซะ
เขาถึงว่าอุ่นขาดรอบท้องก่อน จบ
ในใบผือล่ะผือลุยที่มาพอในน้อง
นี่พี่น้องฟังเพลงไปพร้อมแล้วก็กินข้าวไปพร้อมเลย เอาไว้นี่
มีน้อยกินน้อย อ๋ออันนี้มันยัง
นี่เนาะ
ปลาเหล่านี่เป็นเป็นปีเลยอ่ะ
นี่พี่น้อง นี่เพลงมาแล้ว
ไงไงบวงไงบวงไงบวงจับเข้าไปเอา
นี่มันต้องลุกทุ่งลุกทุ่ง
ทุ่งลูกทุ่งบ้านเฮานี่แหละนะ
ปูหมาของน้องๆดิพันหลัวเนี่ยละ
ดูส่งดู
ลาบุกแล้วนี่ไปแล้ว
นี่พี่น้อง
บ้าบ่มีก็แบ่งเอากินน้อยเอาอื่นไปกิน
โอ้หมานบอกเออกูเจน
มาอุดมไซต้องฟังเพลงนี้ เพลงประจำเมืองจำแข่งอันนี้เลย
ทับเลี้ยม
เอาเลยเอาเลยนี่ เจ้าที่จะทาน
แซ่บแซ่บ
กูจะมาเร่เย็นมันจัดนั่นเย็นนี่นะ
แก่งกันเนี่ย
งานมาหน้ายาย
พี่น้อง
กินเจ้าดอนเจ้าดอน
เออ เจ้ากินเจ้าทานคอยบ้านตึกเล็กสี่ร้อยแปดร้อยได้
นี่เนาะน้องมาเด้อพี่น้องมาเด้อกินข้าวฮอบเด้อ
กินเลยกินเลย
เอา
คุณยอคุณยอ
จัด
นี่ ตัวกลางเลย
แกงสดๆลุยลุย
มาลุยลุยลุย
อ่ะมาเนี่ยยักษ์ไข่หลงแน่นะน้องอ่ะมาเออเมื่อกี้นะ
เมื่อกี้
มาเด้อ
มาเด้อกินข้าวเด้อมาเด้อ
ทาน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 
โอ้คักสุดเลยพี่น้องนี่
แม่ปรุงกันเลย
ไม่แย้มเลยจะเป็นตัวหัว
ฮะ
เอาเลยเอาก่อน ถ่าย
มาได้
มาเด้อมาเด้อ ใครอยู่บ้านบ่มาบ้านกับมาเด้อพี่น้องเด้อ เออ
ปกติเกียว
เนี่ยกินฮอตบ้านเนาะเออ
โฆษณา
เออ เป็นยังไงตอม
แซ่บแซ่บแซ่บ
ใครก็เคยกินกินต้มมีอยู่นครหลวงเนาะ นี่พี่น้อง
เมฆรถลิฟต์เนี่ย
ลองมือนี่ สดๆ ครับครับครับ
เผ็ด
เออเรียบร้อยมือปลาพับไปได้เอ็ดเนี่ย
เปิดตู้แบบพับเนี่ย
ชิมแกง
โอ้ สวรรค์บ้านเฮา
พับกุกนี้มันจะอันดับมือ
โอ้นัว นัวใส่แป้งนัวลายเนาะ
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย น้อง
ครับครับ
อ่ะคนหน้านั่งซื้อแม่กินรสแซ่บเลย
ทุกวันเลย
ขอย่างกินข้าวเลยพี่น้องแล้ว เย็นรอๆเด้อพี่เย็นนะ
อ่าถูกมาเอาก็เด้อ เป๊ป
น้ำผึ้งเหรอ
อันนั้นจอกสเตนเลสป่ะ
เหล้าขาว
จอกสเตนเลส
ข้าวในขวดเบียร์เนาะ
นี่แหละ
อ่ากินมึงดู
ไว้แค่น้ำได้จิบไว้เบา
กระบอกไม้ไผ่อีก
อ่าคักคักคัก
คือบ่มีรสชาติอะไรกินแล้วก็น่านิ่งๆเลย
ๆก็
มันชินแล้ว
คอมันแข็งแล้วเนาะ
ขอบใจขอบใจไปเบิ่ง
อันนั้นปวดปวดแหกนะอันนั้นน่ะ ปวดพอดี
เป็นทั้งพ่อเป็นทั้งลูก
เอาบ่วงไปน้ำชิมไหม
เป็นได้
คัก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 
คักบ่คุยมึงหั่น นุ่งขาสั้นแต่ว่าของของเลย
เมฆแกนครเออ เสนอไหมเสนอไหมเอา
เดี๋ยวซื้อ
เมฆแกนคร
เออเออ
ไปยุโรป
กินไหมแม่เมียท่าน่ะ
เอาเด้อ
อันนี้คอมเพลนอันนี้เอ็นเลยคอมเพลน
เป็นได้
กระจังจริง
ความรู้สึกความรู้สึกเป็นจังไง
ไม่ไม่ไม่
แซ่บแซ่บ
แซ่บ
ฟุกไก่อ่ะ
ฟุกหน่อยนึง
ฟุกหน่อยนึง
เข้ากับบรรยากาศ
ลมมาเข้ากับบรรยากาศอยู่ในน้ำเลย
เอาก่อนนะทุกคนนะ
เอารถเอารถ
เราข้าวอะ
จองฉีมาได้
กินมันจะชิมเอาหากว่าเราข่าว
กระจงหนูจงเต็มแถวนี่คือยังไง
มันบ่มีสีนะน้ำ
มัดแล้วเนี่ยแป้งหนัวอะไรมัน
แต่เป็นน้องอุ๊กนี่
ไปเออ
เอาอีกมั้ยหนอ
เอาเซฟเซฟ
เซฟกระทะเหล็กเซฟกระทะดิน
ธรรมชาติเขาแทะเลย
มันขัดง่ายมันขัดเกลือ
ยาให้ผุยละมด
เต็มจอกอ่ะเบิ่งเนาะ
ข้างหมดเออ
เต็ม
อ๋อเต็มเลย
สดนี่ก็สดแต่จะนี่แหละ
โคมวงหมดละโคมมาใช่
เมืองลาวเมืองอุดมสมบูรณ์
รู้สึกเลยบ่
บ่จะเป็น
เฮียงบ่เฮียงฮดไฟเบิ้งปุ๊บไปแล้ว
คุณเย็นก็ได้ จนเมื่อยเนาะ
เรียม
เอาตั้งคนก็ตั้งกินกัน
เอาอีเรียม
ใส่หม้อนเลย
เสนอเสนอ
เออไว้ตาม อีเรียม ไปเอาพี่ขวัญมาด้วยเลย
คือจะกินนำ
เออน่ะ
มึงก็รอบมันมึงก็เย็นไล่ได้
มึงก็เกิน
จะโค
โอ้ยโคเนาะ
มือกล้อง
บ่เสื้อก็ลองฟังโคเนี่ยแตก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 
โอ้ พี่ไทย
โอ้โหก็จางแล้ว
จะเป๊บ
มึงซื้อกูตลอด
มือกองเด้อมือกองเด้อ
โมเมนต์อันน้ำบ่อเลยเนี่ย
ของแท้
น้ำบ่อตาไก่
จัง
จะได้บรรบรรบรรยายบรรยากาศ
น้ำตาออกเลย
แสบคอ
แสบ
สุกแล้วบ่สุกแล้วบ่
แกง
เล็มเล็มจงเลย
ไปไป
ลบไหมลบไหมลบไหมโอ้น่ะบักซองนะเดี๋ยวจะได้ดูเลย
โมเมนต์ละโมเมนต์ละ
แล้วแบบอุ้ยโดนเยอะด้วย
อ่าอยาก